สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสมุดโคจรกับสมุดโคจร Healthy Rally Trip ครั้งที่ 2 ท่องเที่ยวผจญภัยเชิงอนุรักษ์พิทักษ์สิ่งแวดล้อม หลังจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับ พวกเราได้สนุกสนานกับกิจกรรม adventure ต่างๆ นานามากมาย แต่เขาบอกครับว่าความมันยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับ เพราะในสัปดาห์นี้เราจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับความมันกับการล่องแก่งหินเพลิงกันครับ และตอนนี้ที่ปรึกษาทางด้านการโคจรของเราก็มีคำแนะนำดีๆ เกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมก่อนไปล่องแก่งมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยล่ะครับ ในการนี้นะครับขออนุญาตแนะนำนายแพทย์สรันอินทกุลนะครับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ป้องกัน หัวหน้าศูนย์สุขภาพโรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีทุกท่านครับผม
สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วคุณหมอ นะครับผม
ครับ
ในสัปดาห์นี้ครับเราก็จะมีกิจกรรมที่เป็นไฮไลท์ของเรานั่นก็คือการที่จะล่องแก่งหินเพลิงนะฮะก่อนที่เราจะไปล่องแก่งกันครับผมเพื่อความปลอดภัยทำยังไงดีครับคุณหมอครับ
ครับ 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 ก็ต้องใส่อันนี้ครับกันกระแทก แล้วก็เนื่องจากเราไปทางน้ำก็คงจะต้องมีชูชีพให้เรียบร้อยนะครับ
ครับผม
ให้ฟิตดีกับขนาดด้วยนะครับให้ฟิตดีครับอันนี้ต้องดูที่เรือด้วยนะครับว่ามันจะมีจุดที่เราจับยึดจับอะไรต่างๆ
อันนี้ขนาดไม่ได้นะครับผม ฮะ
เป็นอย่างไรบ้างนะครับ
อืมอืม
เพื่อเราจะได้รู้ตัวที่จะระวังได้
ถ้าอย่างเงี้ยเวลาล่องแก่งไปเนี่ยมันก็ต้องมีอุบัติเหตุเล็กน้อยอยู่แล้ว แล้วการปฐมพยาบาลเนี่ยต้องทำไงครับคุณหมอ
ครับ
คือถ้าเจ็บข้อเจ็บกล้ามเนื้อเนี่ยหลักการก็ต้องนิ่งก่อนครับ พยายามให้นิ่งให้มากที่สุด แต่ถ้ามีแผลก็หลักการก็ต้องห้ามเลือดหาผ้าที่สะอาดมา
ค่ะ
pressure กดไว้แล้วเอามือกดทับอีกทีนึงกดทับไปเพื่อให้เลือดออกน้อยที่สุดและให้เลือดหยุดเร็วที่สุดครับ
อืม อืม อืม
ถ้าเกิดจมน้ำไปต้องมาถมพยาบาลยังไงอะคะ
ถ้าสำลักเฉยๆเนี่ย
อือฮึ
คงไม่เป็นไรมากรีบเอาขึ้นมาจากน้ำซะนะครับ แต่ถ้าถึงขั้นว่าหมดสติอะไรเงี้ยก็ต้องปั๊มหัวใจถ้าหัวใจหยุดเต้นปั๊มที่บริเวณกระดูกกลางหน้าอกเนี่ยครับ
อืม อ๋อกดลงไป
ให้ลึกสัก นิ้วครึ่งถึง2นิ้วแขนต้องตึงครับแล้วกดด้วยความเร็วนาทีนึงเนี่ยให้ได้เกิน100
ครับ
ครั้งในทริปนี้ทางโรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์ก็ยินดีมากครับที่จะได้มาดูแลด้านสุขภาพให้คำแนะนำต่างๆรวมทั้งมีทีมพยาบาลที่จะมาช่วยดูแลเรื่องเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับ
อืม ครับผม
ครับผม
หลังจากที่ได้ข้อมูลจากคุณหมอเป็นที่เรียบร้อยมีอีกหนึ่งกิจกรรมซึ่งไม่ควรพลาดอย่างเด็ดขาดเป็นกิจกรรมที่สะสมคะแนนกับเกมที่มีชื่อว่า Good Looking
กติกาของเรานะคะง่ายมากค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะให้แต่ละคู่นะคะ ออกมาจับฉลากกันค่ะ ซึ่งถ้าหยิบขึ้นมาเป็นหมายเลขใดนะคะ เราก็ต้องเอามือเนี่ยหยิบเข้าไปในกล่อง ภายในกล่องนี้นะคะ จะมีขวดน้ำของคริสตัลอยู่ ถ้าได้ไปเนี่ยเราก็จะได้คะแนน แต่ถ้าไม่ได้มันจะมีบทลงโทษอยู่ค่ะ อยู่ที่ใต้ขวด ซึ่งเป็นอะไรเราก็ไม่รู้ และมันเป็น
โอ้
โดนแป้ง
โดนแป้ง
นี่ไงแป้งอย่าไปยั้งครับผมเราต้องมีแป้ง ผมเดี๋ยวนี้เยอะๆไง
ไม่โดนครับ อ๋อ
ปึ๊บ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 
โอ้
ทำอย่างนี้นี่สาวอุ้ยตายอุ้ยตายไม่โดนอะไรเขาอ่ะ
อ่ะนี่เป็นการสาธิตนะคะ เดี๋ยวเราจะเชิญรถหมายเลข1นะคะ มาร่วมสนุกกับเราก่อน เฮ้ย พี่โดนอะไรอ่ะ
อากาศร้อนหิมะตก
จริงเหรอ
จริงดูดิ เอาละครับมาดูกันสิครับว่าใครจะรอดกันบ้างเริ่มแล้วครับ แหมถ้าดวงดีก็เฮกันไปครับแต่ถ้าดวงไม่ดีนี่สิครับต้องโดนทำโทษกันไปตามระเบียบครับเริ่มอย่างพี่คนนี้ครับโดนลิปสติกเขียนหน้าโอ้โหใส่ไม่ยั้งเลยทีเดียว แต่งหน้าแบบนี้ก็สวยไปอีกแบบนะครับ ทีนี้มาดูคู่นี้ครับ โดนแป้งโอ้โหนี่กะว่าไม่ต้องให้หายใจหายคอกันเลยทีเดียวสนุกสนานไปอีกแบบครับ แหมเรียกได้ว่าสนุกสนานจริงๆครับกับเกม Good Looking ซึ่งมีทั้งคนที่รอดไปแบบหน้าตาดูดีสะอาดสดใสสวยวิ่งและก็มีทั้งคนที่หน้าเละไปตามๆกันแบบนี้นี่แหละครับแต่ตอนนี้ผมว่าให้ทุกคนไปพักล้างหน้าล้างตากันให้เรียบร้อยซะก่อนและเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาสนุกสนานกันต่อแน่นอนครับ
สนับสนุนการโคจรโดย ศูนย์กระดูกและข้อเวชศาสตร์การกีฬา โรงพยาบาลสมิติเวชบริการครบวงจรเพื่อสมรรถภาพสูงสุด Royal Hill Golf Resort and Spa สนับสนุนการโคจรโดย ทุกเส้นทางอนาคตอยู่ที่คุณนำทาง All New Suzuki Ertiga
Suzuki Way of Life.
AIS 3G 2100 ไทยประกันชีวิตมากกว่าการประกันชีวิต
กลับมาโคจรกันต่อครับเรายังอยู่กับสมุดโคจร Healthy Rally Trip ครั้งที่ 2 ท่องเที่ยวผจญภัยเชิงอนุรักษ์พิทักษ์สิ่งแวดล้อมและตอนนี้พวกเราก็ออกเดินทางไปยังแก่งหินเพิงอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีครับสถานที่แห่งนี้เราจะมามันกับกิจกรรมล่องแก่งในวันนี้ด้วยกันครับ
และด้านหลังเรานี้ครับก็มีอีกหนึ่งกิจกรรมรอคุณผู้ชมอยู่ นั่นคือเรื่องราวของไทยประกันชีวิตครับ ดูแลมากกว่าการประกันชีวิต ไทยประกันชีวิต ภารกิจนี้มีชื่อว่าภารกิจล่าขุมทรัพย์แบ่งทีมทีมละ 6 คนครับ เป็นทั้งหมด 5 ทีมด้วยกัน แล้วให้เลือกของได้ 2 ชิ้นครับ ของทั้ง 2 ชิ้นมีประโยชน์สามารถนำไปใช้ในจุดต่างๆ อีก 3 ฐานด้านในได้
ซึ่งต้องขอบอกนะครับว่าของบางชิ้นนั้นเราได้มีการซ่อนบัตรไทย Life Card ของไทยประกันชีวิตเอาไว้ด้วยครับและถ้าทีมไหนได้ไปก็จะได้รับสิทธิพิเศษมากกว่าทีมอื่นๆในการเล่นเกมฐานต่อๆไปด้วยล่ะครับมาดูแต่ละทีมเขาเลือกของกันดีกว่าครับนั่นพี่สีน้ำเงินครับจะเอาเชือกฟางไปทำอะไรกันล่ะครับนั่นอ้าวนั่นก็เลือกหมวก คู่นี้เลือกกรรไกรครับแล้วนั่นพลั่วพี่ครับพี่จะเอาไปปลูกผักในป่าหรือยังไงกันครับนี่ก็ได้ถุงใส่ของจะเอาไปเก็บผักกันละครับแหมคุณผู้ชมครับแต่ละคนเลือกของได้น่าหนักใจจริงๆครับ
เราเลือกอะไรมาครับผม ได้ซองขาวมาด้วย แล้วนี่อะไรครับ
เข็มกลัดครับ
เอามาทำอะไรครับ
มันเบาดีครับ
อ๋อกะว่าถือของให้เบาไว้ก่อน สีม่วง มั่นใจ เอ๊ ของที่เลือกมาไม่น่ามั่นใจเลยซองจดหมายกับเข็มกัดเลือกอะไรมาครับผม
นี่ได้ไทยไลฟ์การ์ดด้วยครับ
โอ้ยได้มาด้วยได้มาด้วยได้มาด้วยโอ้ โอ้ ดวงดีจริงๆทีมนี้
เมื่อเลือกของกันได้เป็นที่เรียบร้อยก็ได้เวลาออกตามล่าหาขุมทรัพย์กันแล้วล่ะครับลุยกันเลย และตอนนี้ก็มาถึงฐานที่ 1 ซึ่งมีคุณโกศินทร์ประจำอยู่ไปดูกันดีกว่านะครับว่าฐานนี้จะมีขุมทรัพย์อะไรซ่อนอยู่และพวกเขาจะสามารถเอาขุมทรัพย์ไปได้หรือไม่
กติกามีอยู่ว่า ในแอเรียพื้นที่นี้มีไข่ทั้งหมด 6 ฟอง ในหนึ่งในจำนวนนั้น จะมีไข่ทองคำอยู่ 1 ฟองต้องตอบคำถามให้ได้ก่อน ถึงจะผ่านเข้าไปหาไข่ได้แต่ละฟองโดยคำถามมีอยู่ว่าสโลแกนของไทยประกันชีวิต คืออีหยัง
ไทยประกันชีวิตดูแลชีวิตคนไทย
ผิดครับ เอายังไงครับพี่ครับเอาใช้ตัวช่วยใช้ตัวช่วยไหม
ผมขอใช้สิทธิ์ไทยไลฟ์การ์ดครับผมรับมากกว่ากับขับไทยประกันชีวิตครับ
ในเมื่อทีมคุณใช้บัตรตัวช่วยแล้วนะครับผมจะให้ ตอบอีกหนึ่งครั้ง
ดูแลมากกว่าการประกันชีวิตไทยประกันชีวิต
ถูกต้องครับ เชิญเข้าไปหาไข่แล้วครับผม
เอาละครับเรามาดูกลุ่มสีขาวเขาออกตามหาไข่กันดีกว่าครับบางก็แหวกหญ้าบางก็ควานหาตามต้นไม้มาเจอไหมครับนั่นอย่าลืมนะครับว่ามีเวลาแค่1 นาทีเท่านั้นนะครับ เจอกันแล้วครับ
ได้ไข่ทองคำแล้วครับ
ยินดีด้วยครับ แต่สำหรับกลุ่มต่อไปที่จะตามหาไข่นี่สิครับผมขออนุญาตจัดการเองเลยดีกว่าครับกับคำถามที่ว่าสีสัญลักษณ์ของไทยประกันชีวิตนั่นคือสีอะไรครับเมื่อปรึกษาหารือกันไปที่เรียบร้อยแล้วก็ลงความเห็นแล้วตอบออกมาว่า
สีน้ำเงินครับสีน้ำเงิน
ถูกต้องค่ะ
เมื่อตอบคำถามได้ถูกต้องเรียบร้อยก็ถึงเวลาออกตามหาไข่กันเลยครับแหม่จะได้สักกี่ฟองล่ะครับเนี่ย
ขออนุญาตโชว์ของนิดนึงครับผมของที่หามาได้1ชิ้นนั้นนะครับอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะ1ชิ้นนั้นนี่คือชิ้นเดียวเท่านั้นนะครับที่6คนนี้มีความพยายามในการหามานะ ต้องรักษาไว้ให้ดีมันจะมีการแตกมีการบุบสลายหรืออะไรอย่างนี้ไม่ได้เลย เข้าใจไหมฮะอันนี้สำคัญมาก เชิญครับผมรับครับอุ้ย อุ้ยตายแล้วอุ้ยตายแล้วอุ้ยตายตก อุ้ยตายตกแล้วอ่ะ วายอุ้ยไข่ตกอ่ะสมบัติชิ้นเดียวตายแล้วตายแล้วค่ะทำไงดีคะเนี่ย ไข่ตกค่ะ
แม่อะไรจะมือไม้อ่อนขนาดนั้นครับคุณนิธิครับเอาเป็นว่าให้คุณจ๊อบเขาเคลียร์กับพี่ๆไปก่อนดีกว่านะครับแต่ตอนนี้เราไปดูฐานที่2ครับมีคุณแพรรี่ของเราประจำการอยู่ดีกว่าครับเห็นว่าฐานนี้มีขุมทรัพย์เป็นลูกโป่งซะด้วยแต่จะหาง่ายกว่าไข่ไก่หรือเปล่านั้นไปดูกันเลยดีกว่าครับ
คำถาม ถามว่า แก่งหินเพิงอยู่ใน อำเภออะไรค่ะ
อำเภอ
10
อำเภอนาดีครับ
9
อำเภอนาดี
เป็นคำตอบสุดท้ายไหมคะ
สุดท้าย
และมัน หายใจไม่ออกแล้ว ถูกก็ได้
เยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอด
ผมแล้วไม่เข้าใจทีมงานจริงๆครับว่าไอ้เจ้าไข่ไก่กับเจ้าลูกโป่งเนี่ยมันเกี่ยวข้องอะไรกับป่าตรงไหนแม่เผลอแป๊บเดียวได้มาแล้วครับ1ใบครับว่าแต่ว่าใครไปดึงน้องเขาเอาดึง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 ใหญ่แล้วเอากิ่งไม้นั่นเองครับเอาละครับหมดเวลาก็ได้ลูกโป่งกันมาเรียบร้อยแต่ปัญหาอยู่ที่ว่าไม่มีอุปกรณ์ที่จะเอาเจ้าลูกโป่งไปยังฐานต่อไปนี่สิครับสงสัยต้องพึ่งตัวช่วยกันซะแล้วล่ะครับ
เราจะถามคุณว่าคุณจะใช้ตัวช่วยไหมคะ
ใช้ฮอตไลน์ค่ะ
ยังไม่ได้ใช้มาในฐานอื่นใช่ไหมคะ
ยังค่ะ
ถ้ายังไม่ใช้งั้นรับไปเลยถุงพลาสติกที่เราจะนำพาขุมทรัพย์ไปรับไปเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็ได้อุปกรณ์ไว้ใส่ขุมทรัพย์เป็นที่เรียบร้อยครับหน้าตาสบายอกสบายใจกันเลยทีเดียวครับอ้าวได้เรียบร้อยแล้วก็ออกเดินทางกันต่อนะสิครับ และตอนนี้แต่ละทีมก็ออกเดินทางพร้อมกับขุมทรัพย์ที่หามาได้ซึ่งกว่าจะไปถึงฐานสุดท้ายนั้นต้องเดินทางเป็นเวลาไม่ใช่น้อยๆเลยทีเดียวครับแถมยังต้องคอยดูแลขุมทรัพย์เป็นอย่างดีไม่ให้ตกแตกระหว่างทางก็เปรียบเสมือนการที่เราต้องวางแผนชีวิตให้ตัวเองและคุณผู้ชมทราบหรือเปล่าครับว่าการทำประกันชีวิตนั้นเป็นอีกหนึ่งคำตอบสำคัญที่จะช่วยวางแผนชีวิตของคุณได้
หลังจากเดินป่ากันมา 2 กิโลเมตรครึ่ง ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆครับฐานสุดท้ายกติกาง่ายๆครับต้องโยนของใส่ภาชนะให้ได้และคะแนนทั้งหมดที่ตามล่าหาขุมทรัพย์มามันอยู่ตรงนี้แหละครับเอาละพร้อมหรือยังครับ 1 2 3 โยนครับแต่
โอ้โหพี่ๆแต่ละคนนี่เซียนกันมากๆเลยทีเดียวครับกับการโยนรับสิ่งของไม่มีพลาดเลยครับและเมื่อได้คะแนนกันไปที่เรียบร้อยตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะไปมันกับการล่องแก่งหินเพลิงกันแล้วล่ะครับ แหมคุณผู้ชมครับสนุกสนานจริงๆครับกับประสบการณ์การล่องแก่งหินเพลิงของพวกเราในวันนี้ซึ่งการล่องแก่งที่นี่เขาก็มีความยากง่ายตั้งแต่ระดับ3ไปจนกระทั่งถึงระดับ5กันเลยทีเดียวครับแต่สบายใจหายห่วงได้ครับเพราะที่นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัยเป็นอันดับต้นๆของประเทศกันเลยทีเดียวสำหรับใครที่อยากมาสนุกสนานแบบพวกเราแบบนี้แล้วก็แนะนำให้มาในช่วงหน้าฝนครับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมไปจนกระทั่งถึงเดือนพฤศจิกายนนั่นเองครับ
สนับสนุนการโคจรโดย Quality Express โทร 02 277 8000 ยูเม Plus เราเข้าใจทุกการใช้จ่ายของคุณมีเหตุผลเสมอ บัตรกดเงินสดยูเม Plus ชีวิตใช้ต่างเหตุผล
กลับมาโคจรกันต่อครับกับสมุดโคจร Healthy Rally Trip ครั้งที่ 2 ท่องเที่ยวผจญภัยเชิงอนุรักษ์พิทักษ์สิ่งแวดล้อม ตอนนี้ก็ถึงช่วงเวลาของความสนุกสนานกับงาน Jungle Night Party ในค่ำคืนนี้กันแล้วล่ะครับ ซึ่งแต่ละคนก็เรียกได้ว่าแต่งกันมาแบบจัดเต็มกันเลยทีเดียว มีทั้งแม่เสือสาวอาฮ่าหรือจะเป็นพ่อทาซานเจ้าป่า หรือมนุษย์ยุคหินก็ยังมีเลยล่ะครับ เรียกได้ว่าขนกันมาหมดป่าเลยก็ว่าได้ ในเมื่อจัดกันมาเต็มสักขนาดนี้แล้ว เราก็มีรางวัลการแต่งกายยอดเยี่ยมเอามามอบให้กันด้วยล่ะครับ ไปช่วยลุ้นกันดีกว่านะครับว่ารางวัลนี้จะตกเป็นของคู่สีคู่ไหนกันแน่
และรางวัล แต่งกาย Jungle Night ทีมยอดเยี่ยมได้แก่ คุณอัมพันธ์และคุณประภาพินครับ
หมายเลข10ค่ะ รางวัลคือ
ครับ
Gift Voucher ที่พัก 2 วัน 1 คืนพร้อมอาหารเช้าสำหรับ
ครับ
4 ท่านจาก Royal Hill Resort and Golf Course นครนายกค่ะ
แหม่ก็เรียกได้ว่าเหมาะสมแล้วล่ะครับกับรางวัลที่ได้ก็เล่นจัดเต็มกันมาซะทั้งคู่แบบนี้ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาตอนนี้ก็มาถึงรางวัลผู้ชนะ 3 อันดับแรกของกิจกรรม Healthy Rally Trip ครั้งที่ 2 กันแล้วล่ะครับ ซึ่งเราก็ได้รับเกียรติจากคุณสุชาติสมุทรโคจร CEO บริษัทสารฟ้าจำกัด ขึ้นมาเป็นผู้มอบของรางวัลให้แก่ผู้ชนะกันด้วยล่ะครับ ผู้ชนะเลิศอันดับ 3 ได้แก่คู่ของคุณชนพลบุญขจาย และคุณสันสริตเอี่ยมอุดม ซึ่งก็ได้รับของรางวัลจากไทยประกันชีวิต และผู้ร่วมสนับสนุนอื่น ๆ อีกมากมาย รวมถึงตั๋วเครื่องบินไปกลับกรุงเทพเชียงใหม่จำนวน 2 ที่นั่งจากรายการสมุดโคจร ส่วนรางวัลผู้ชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่คู่ของคุณอำนาจ และคุณภารดี แสงดวงเดือน ซึ่งก็ได้รับของรางวัลจากไทยประกันชีวิต และผู้ร่วมสนับสนุนต่างๆ นานามากมาย รวมไปถึงตั๋วเครื่องบินไปกลับกรุงเทพภูเก็ตจำนวน 2 ที่นั่งจากรายการสมุดโคจรครับ แหมคุณผู้ชมครับ นี่แค่ที่ 2 และที่ 3 ของรางวัลยังมากมายขนาดนี้ รางวัลที่ 1 จะขนาดไหนครับ เราไปลุ้นพร้อมๆกันดีกว่าครับ ว่าคู่สีคู่ไหนจะคว้ารางวัลที่ 1 ไปครอง
หมายเลข10คุณอัมพันธ์และคุณประภาพินทองเพชรพิษค่ะ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าที่หนึ่ง ของเราได้รางวัลอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ เป็นของที่ระลึกสนับสนุนโดยไทยประกันชีวิตค่ะ แพ็กเกจทัวร์กรุงเทพพม่า 4 วัน 3 คืนจำนวน 2 ท่าน จาก Quality Express ค่ะ โปรแกรมตรวจสุขภาพจากโรงพยาบาลสมิติเวช2รางวัลค่ะ บัตรชมภาพยนตร์และบัตรโบว์ลิ่ง รวมถึงบัตรคาราโอเกะจากเมเจอร์ค่ะ กระเป๋าจากโคลัมเบียค่ะ
และนี่แหละครับเรื่องราวความสนุกสนานของสมุดโคจร Healthy Rally Trip ครั้งที่ 2 ท่องเที่ยวผจญภัยเชิงอนุรักษ์พิทักษ์สิ่งแวดล้อมสำหรับกิจกรรมดีๆ แบบนี้เกิดขึ้นได้ด้วยการร่วมแรงร่วมใจของพวกเราทุกๆ คน
ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการของเราครับ ขอขอบคุณ
ไทยประกันชีวิตค่ะ
น้ำดื่มคริสตัลครับ
โครงการเที่ยวตามรอยพ่อเรียนรู้วิถีชีวิตพอเพียงครับ
และท้ายที่สุดนั้นต้องขอขอบคุณเพื่อนร่วมโคจรทุกคันทุกคนครับ ที่มาร่วมทำกิจกรรมสนุกสนานแบบนี้ร่วมกันก่อนจะลากันไป มีเซอร์ไพรส์สุดพิเศษนำมาฝากเพื่อนร่วมโคจรทุกคน อย่าเพิ่งไปไหนครับ ดูซะก่อนว่าเขาเป็นใคร ตอนนี้เมืองไทยสองคน เจมส์จิกับณเดชน์
พร้อมหรือยังครับ พบกับ ซุปเปอร์สตาร์ วันนี้ครับผมไม่ได้มาคนเดียวครับ วันนี้ผมมีนักร้องมาเซอร์ไพรส์ด้วย
สวัสดีครับทุกคน ขอบคุณมาก ที่ทุกคนมากันที่นี่ ทุกคนมีความฝัน ที่ทุกคนมางาน เล่นหลีในวันนี้
เดี๋ยว
เชื่อเลยว่าทุกคน
4 ทุ่ม4 ทุ่มจะได้ร้องไหมพี่4 ทุ่มจะได้ร้องไหม ไปทักทายนักหนาได้พี่ตั๊ก
ทักทายแฟนคลับกันก่อน สวัสดีครับ
โชว์นี่โชว์ความรู้ว่าเรามีความรู้
ทุกเรื่องถามผมมา
ภาษาอังกฤษได้หมดเหรอ
ได้หมดทุกคำคุณถามผมเลยดีกว่า
พระ
มัง
เครื่อง
มอเตอร์มัง
พระบิณฑบาต
หิวมัง
พระนอน
ง่วงมั้ง
วันนี้มีนักร้องมาด้วยเป็นนักร้องเงาเสียงครับเงาเสียงพี่แอลยอดรักสลักใจพบกับพี่แอลยอดรักสลักใจ
ใช่เซอร์ไพรส์เลย
อายุวันตาน้องเอ๋ยว่ากันต้องหน้าไปเป็น เราปลาบปลื้มใจมากที่ว่าเอาพวกเรามาเซอร์ไพรส์
ครับ
แต่หมกกันไว้นานมาก
มาถึงตั้งแต่กี่โมงนะคอมบอกเข้าไปเลย
5:30แม้แล้วประกาศซะไม่น่าขึ้นเลย
เจมส์จิอย่างนี้ นักเดชอย่างนี้
หน้ายังรองเท้าของทั้งนั้นเลย
และภาพความสุขสนุกสนานของสมุดโคจร Healthy Rally Trip แบบนี้จะกลับมาอีกอย่างแน่นอนครับ แต่จะเป็นเมื่อไหร่นั้นต้องคอยติดตามให้ดีนะครับ กับรายการสมุดโคจรสำหรับคืนนี้นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ